นี่นะใส่ลำลงไปนะแล้วเดี๋ยวก็คลุกให้มันเข้ากัน มีใครยังไม่รู้บ้าง หมักดินแค่ครั้งเดียว ได้ประโยชน์ถึง3อย่าง อย่างแรก จะทำให้ผักงามมากๆ อย่างที่สองนี่เห็นหรือยังเพื่อนๆเห็นหรือยังด้วงเห็นไหมนี่ อย่างที่สามของการหมักดิน ก็คือจะมีราขาว เห็นด้วงไหมตัวยังเล็กอยู่เลยมันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็มีไข่โดยที่เรายังมองไม่เห็นนะ เพื่อนๆรู้ยังว่าทำไมผมถึงต้องหมักดิน ประโยชน์ของการหมักดินน่ะ มันมีมากมายมหาศาลเลยนะ ถ้าคนยังไม่เคยหมัก ถ้าหมักแล้วจะรู้ เพราะของผมเนี่ยจะหมักดินก่อนปลูกผักทุกครั้ง เพื่อกำจัด ไข่หนอนไข่ด้วง พวกมดพวกอะไรพวกเนี้ย เรามองไม่เห็นมัน มันเป็นไข่แต่ถ้าเราหมักดินดินมันจะร้อน ไอ้ไข่พวกนี้มันจะตายหมด จะไม่มีเลยช่วงหลังๆ ผักของผมไม่มีละไอ้พวก ด้วงอ่ะมันจะมีอยู่ในกองดินนะ <coughs> นี่เลยเพื่อนๆเจออีกแล้วเที่ยวนี้ตัวใหญ่มาก ทำไมถึงต้องหมักดินก่อนปลูกนี่นะ ไม่รู้มันจะกัดหรือเปล่านะนี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ เห็นหรือยังว่าทำไมถึงต้องหมักดินก่อนนะ นี่แหละ มาผสมดินกันเลยดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวจะมืดซะก่อน ส่วนผสมก็ ที่ขาดไม่ได้คือกากน้ำตาล เราก็เพิ่มลำลงไปอีกนะ ถ้าอยากให้ผักงามๆ นี่นะใส่ลำลงไปนะแล้วเดี๋ยวก็คลุกให้มันเข้ากัน ทำไมดินหมักมันถึงมี อะไรอ่ะมีโปรตีนก็เพราะเนี่ยมันได้ลำนี่แหละ มีราขาวจะเกิดโปรตีนจะเป็นโปรตีนของผักนะ อยากให้ผักงามๆก็ใส่เยอะๆ จะหมดละเที่ยวนี้ซื้อมาจากต่างจังหวัดมันจะถูกมากเลย นี่แหละประโยชน์ของการหมักดิน หรือดินหมัก ไม่ใช่ดินผสมนะ มันจะต่างกันนะดินผสมก็คือ เอาดินเอาปุ๋ยมาคลุกๆแล้วใส่ถุงแล้วไปปลูกเลยหรือว่าลงกระถางแล้วปลูกแต่ของเราเนี่ยคือดินหมัก ไม่รู้จะถึงข้างล่างหรือเปล่าเพราะมันเยอะมากเลยรอบนี้เกือบเต็มกระมัง จะหมักกองกับพื้นก็ไม่ได้เพราะฝนมันตกทุกวัน ช่วงนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยวผมจะหาผ้าใบคลุมไว้ เดี๋ยวจะผสมให้เสร็จก่อนนะ จะมืดอีกแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆก็สงสัยอีกนะว่า ไหนบอกว่าไม่มีด้วงแล้วทำไมมีคือดินพวกนี้ยังไม่เคยหมักนะ ดินเราเอามาจากกองนู้นก็คือพวกเอาเศษหญ้าเศษ ไม่มีเศษอาหารนะเศษผัก เปลือกมันเทศ เปลือกมันสำปะหลัง กล้วย อะไรพวกเนี้ยก็ไปถมไว้มันก็จะได้ดินมาหนึ่งกองนี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละ คำว่าเอาดินมาจากไหนนี่แหละ แล้วเราก็มาหมัก ผมไม่เคยซื้อดินมานานแล้วนะ หมักไปแล้วก็เอาใส่ปุ๋ยหมักมันก็จะกลายเป็นดินไปเรื่อยเรื่อยๆ โอ้เห็นงี้ เหงื่อแตกเหมือนกันนะนี่ คลิปเดินอยู่หรือเปล่า เดินอยู่นะเดินอยู่ เยอะมากเลยรอบนี้ ผมกะว่าจะไปขยายแปลงผักตรงนู้นอีกแปลงหนึ่ง เรดโอ๊กเนี่ยดินหมักผักงามมากๆ เด็ดไปจำหน่าย 3-4 รอบแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องเด็ดอีกเมื่อกี้รดน้ำให้มันเปียกๆเพื่อให้เขาดูดอาหารดูดน้ำเข้าไปนะเดี๋ยวใกล้ค่ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บ ไม่จำหน่ายไม่ได้แล้วเพราะมันเยอะแล้วเดี๋ยวเขาจะแก่ไง แต่ตอนนี้ยังต้นใหญ่อยู่เลย คือเขาโตขึ้นทุกวันทุกวันจากต้นเล็กๆอะนะ เดี๋ยวพอหมักเสร็จอีกสัก 4-5 วันมันจะร้อนมาก แต่ไม่ร้อนเท่าปุ๋ยหมักนะแต่มันร้อน ไอ้ความร้อนเนี่ย มันจะทำให้ไข่มด ไข่ด้วงไข่แมลงเนี่ยตายหมด มันจะมีแต่ราขาวที่มีราที่เป็นประโยชน์นะ คือไม่มีอะไรรอดได้ตายหมดพูดง่ายๆ เดี๋ยวนะพักเหนื่อยแป๊บนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูผักกัน <coughs> ว่าผักที่ใช้ดินหมักเนี่ย มันงามจริงไหมงามทุกต้นด้วย เนี่ยดูแล้วนะ หยิบมาต้นหนึ่งต้นไหนก็ได้นี่ ดูนี่เห็นไหม เดี๋ยวคืนนี้จะเด็ดแล้วก็ใส่ถุงแล้วไปจำหน่ายนะ นี่ฟัง นี่ดู มันมียางด้วยเพื่อนๆยางมันเนี่ยจะขมๆเนี่ยยางขาวๆเหมือนน้ำกะทิเลยนะขมๆนิดนึง นี่เห็นไหมนี่ผักอินทรีย์นะ ดูนะว่าใหญ่ทุกต้นไหม นี่เด็ดขึ้นมาต้นแล้วนะ เพื่อนๆดูนะนี่สุ่มๆนะดูนะนี่เห็นไหม Red Oak อินทรีย์ 100% เราจะใช้ดินหมักปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็น้ำปลาหมัก เนี่ยใช้อยู่3อย่างแค่นี้เอง ดูนะเท่ากันมันแน่นเอี้ยนแล้วแต่เท่ากันทุกต้นเด็ดต้นไหนก็เท่ากัน แล้วกรอบมากๆความขมเหลือน้อยมากแล้วเพราะว่า เราใส่นี่ อะไรขี้ค้างคาวหมัก หมักไว้ 2-3 ปีเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะเด็ดคืนนี้เราก็จะราดน้ำไว้แล้ว แต่เมื่อกี้ราดไป1รอบแล้วน้ำ แต่เดี๋ยวอาจจะราดอีกแล้วพรุ่งนี้ค่อยเก็บหรือไม่คืนนี้ดึกๆค่อยเก็บ มาดูนะ2ต้นนะเท่ากันเลยนะเดี๋ยวดูต้นก็ได้ สุ่มๆนะ นี่ต้นนี้ต้นนี้ดีกว่าเนี่ย คือเว้นระยะมันบ้างอ่ะให้มันเว้นระยะห่างหน่อยนึง อันนี้ต้นที่3เห็นไหมใหญ่เหมือนกันหมดเลยไหมเพื่อนๆใหญ่ทุกต้นไม่มีต้นเล็กเลยทั้งที่มันแน่นเอียดขนาดนั้นน่ะเห็นไหม ตรงนี้น่าจะมี100 กว่าต้นนะนี่ ทีแรกที่มันไม่มีผมก็จับยัดมาโอ้โหมันงามจริงๆ โอ้โหงามโคตรเลยใหญ่เท่ากันหมดเลยไหมต่างกันนิดเดียวเองไหมส่วนใหญ่จะใหญ่ เดี๋ยวดูนะหาว่าโกหก มาดูส่วนผสมกันนะก็จะมีกากน้ำตาลนะ กากน้ำตาลอ่ะ เราต้องซื้อกันเป็นถังใหญ่ๆแบบนี้เลยถังประมาณ300กว่าเกือบ400อ่ะเพราะไปซื้ออย่างเราน้อยๆไม่พอตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วต้องไปซื้ออีกแล้ว นี่นะ มองเห็นบอกไม่รู้ เห็นนะ แบ่งมาใส่ขวดเพื่อจะได้ใช้สะดวกนี่จะหมดแล้วนี่ เพราะไปซื้อขวดเล็กๆไม่พอใช้เพื่อนๆมันก็ใช้เยอะพอสมควรเพราะเราซื้อมาก็หลายเดือนอยู่นะนี่จะหมดแล้วเห็นไหมนี่ คือทุกอย่างมันต้องลงทุนหมดอ่ะเพื่อนๆลงทุนลงแรง แล้วก็ความตั้งใจนะ ต่อไปก็เป็นน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆ อ๋อเห็นนะครับน้ำปลาหมักนะ เราก็สังเกตดินเราถ้าชื้นมากเราก็ใส่ของเหลวน้อยหน่อย ของเหลวก็คือน้ำปลาหมักก็ได้ถ้าไม่มีน้ำเปล่าก็ได้น้ำ EM ก็ได้น้ำหมักหน่อกล้วยอะไรก็ได้นะขอให้มันเป็นของเหลวนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยน้ำเปล่าก็ได้นะ ที่สำคัญกากน้ำตาลต้องมีลำกากน้ำตาลนะ ครับนี่นะ เนี่ยน้ำปลาหมักประมาณขนาดนี้ลองดูหนึ่งรอบก่อน นี่พวกก้างปลาเกล็ดปลายังอยู่นี่เลยนี่เห็นไหมนี่ เกล็ดปลาอยู่นี่เลย แล้วก็กากน้ำตาล เอามาใกล้หน่อยดีกว่า กากน้ำตาลก็ กะเอา สมมุติ น้ำขนาดนี้ใช่ไหม ก็สัก2แก้วกาแฟ ก็กะเอาเหมือนกัน สมมุตินี่1แก้วกาแฟแล้วนะอีกแก้วหนึ่ง ไม่มีอะไรตายตัวแล้วก็ไม่เคยเสียนะไม่เคยเสียหายด้วยใช้ได้ตลอด อย่าให้โดนฝนแค่นั้นนะนี่นะ2แก้ว ผ้าใบต้องปิดให้ดีนะอย่าให้น้ำเข้าถ้าน้ำเข้ามันจะแฉะเลยนะเป็นขี้โคลนเลยนะเพื่อนๆ ใช้มือคนน่ะดีที่สุดแต่ใช้มือคนเดี๋ยวต้องไปล้างมือ บางคนถามว่าต้องใส่ปุ๋ยหมักไหมไม่ต้องเลยคือแยกเลยหมักดินก็หมักดินหมักปุ๋ยก็หมักปุ๋ย ถึงเวลาหมักเสร็จแล้วจะใช้อ่ะค่อยไปใส่ปุ๋ยหมักเอาดินหมักเนี่ยไปปลูกผักแล้วค่อยใส่ปุ๋ยหมักนะ คือเราอย่าไปผสม ปนเปเอาเป็นอย่างๆไป น่าจะได้แล้วก็ราดเลย ให้มันทั่วๆ <coughs> ให้มันทั่วๆแล้วก็ลองคน อย่าเพิ่งใส่เยอะนะใส่เยอะมันจะแฉะแล้วเดี๋ยวมันจะมีหนอนนะ เราก็ลองคนดูก่อน คนเดียวนะเพื่อนๆก็อย่างนี้แหละ ไม่ค่อยสะดวก แต่คลิปผมเนี่ยทำง่ายที่สุดเลยนะเพื่อนๆทำให้เห็นแล้วนะว่าทำแบบไหน ตอนนี้ก็จะมืดอีกแล้ว เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้เลยยกไม่ไหวหนักมาก วางไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวอีก 4-5 วันก็จะเอาไปปลูกผัก แต่เราต้องหมักต้องเตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนนะ คนให้มันทั่วที่สุดนะอาจจะไม่ทั้งหมดแต่ให้มันทั่วถึงมากที่สุด ดูแล้วน่าจะเพิ่มของเหลวอีกสักนิดหนึ่ง ไม่เยอะเอานิดหนึ่งพอแล้วก็พอเลย ไม่คนแล้ว นะ ของเหลวก็เท่าเมื่อกี้นี้แหละเท่ากับ2กระบวยนะแต่ตอนนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วใส่แต่น้ำปลาหมัก เพราะมันยังมีกากน้ำตาลหลงอยู่ในนี้อีก เสร็จแล้วก็ราด นี่ เอาไมค์มาใกล้ๆก่อน ได้ยินไหมหนอ ก็ ดินหมักนะ หมักดิน1ครั้งได้ประโยชน์3อย่างอย่างที่บอกนะเพื่อนๆ อะไรอ่ะ ได้ผักงาม แล้วก็ได้ราขาวราขาวเนี่ยเป็นโปรตีนของผักมันจะทำให้ผักงาม แล้วก็ได้กำจัดพวกหนอนแมลงแล้วได้กำจัดด้วงด้วงยังอยู่นี่อยู่เลยนี่ ทั้งตัวทั้งไข่มันจะโดนกำจัดหมดไม่งั้นมันจะไปเป็นอันตรายกับผักเรานี่นะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอาไหนบอกไม่มีด้วง ช่วงหลังนี้ไม่มีแล้วด้วง เพราะดินเราหมักทุกครั้งพวกนี้ก็จะไม่มีด้วงแล้วแต่ที่วันนี้มันมีด้วงเพราะว่าดินน่ะ มันอยู่ตรงนั้นมันยังไม่เคยโดนหมักเนี่ยวันนี้หมักครั้งแรก แล้วต่อไปก็จะหมักทุกครั้งก็จะไม่มีด้วงไม่มีมดไม่มีอะไรเลยแทบจะไม่มีเลย แล้วอะไรอีกอ่ะ วิธีผสมยังไงก็บอกไปแล้วนะวางเป็นชั้นๆส่วนผสมก็มีลำละเอียด กากน้ำตาลของเหลวของเหลวจะเป็นน้ำก็ได้น้ำปลาหมักก็ได้ น้ำหมักหน่อกล้วยอะไรก็ได้น้ำ EM ก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรเลยน้ำเปล่าแต่กากน้ำตาลต้องมีนะกากน้ำตาล เพื่อ ดึงจุลินทรีย์ในอากาศมากินความหวานแล้วมันก็จะเกิดการย่อยจะเกิด ความร้อนแล้วจะมีราขาวไอ้ราขาวเนี่ยสำคัญมากๆเลยเป็นโปรตีนของผัก ไหนจะราขาวในลำไหนเนี่ยโปรตีนลำอ่ะลำก็มีโปรตีนประมาณ 6% ผักมันถึงได้งามเมื่อกี้ถอนให้ดูแล้วนะ3ต้นนี้เท่ากันหมดเลยนะต่างกันนิดหน่อยเองส่วนใหญ่จะใหญ่ทุกต้น หมักประมาณ5วัน เอาอะไรครอบไว้ผ้าใบปิดผ้าใบต้องอย่าให้รั่วนะถ้ารั่วฝนตกใส่เนี่ยน้ำแฉะมันจะเน่าเลยต้องเอาดินไปตากแดดอีกเสียเวลาอีก เดี๋ยวผมจะคุมให้ดูนะ แล้วก็ ขอความกรุณานะชมคลิปเพื่อความบันเทิง ดีก็ไปทดลองไปปรับปรุงไป ลองใช้ดูถ้าไม่ดีก็แก้ไขมีปัญหาอะไรก็ทักมา แล้วผมจะเสิร์ฟคลิปให้เพื่อนๆตอน3 ทุ่มนะประมาณนั้นนะเพราะเดี๋ยวมันต้องไปตัดต่อคลิปอีกนะเพื่อนๆนะ คงไม่ดึกเกินไปนะ3 ทุ่มนะเพราะสังเกตส่วนใหญ่แล้ว หลังบ้านจะบอกว่าเพื่อนอ่ะจะดูประมาณ3 ทุ่มนะ อะไรอีกอ่ะ ไม่มีแล้วครบถ้วนแล้ว แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ